Work from home แล้วมีอาการปวดคอปวดหลัง ทางกายภาพบำบัดมีวิธีแนะนำอย่างไรบ้าง ค่ะ การทำงานในออฟฟิศนะคะ กับการทำงาน work from home ที่บ้านนะคะ สิ่งหนึ่งที่แตกต่างอย่างชัดเจนนะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกับการทรงท่าในการทำงานค่ะ หลักๆ ถ้าเข้าใจง่ายๆ ก็คือพวกความสูงของโต๊ะของเก้าอี้นะคะ เป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำงานที่บ้านเนี่ยเราควรเลือกโต๊ะกับเก้าอี้นะคะ ที่ทำให้เราสามารถทรงท่าได้อย่างถูกต้องนะคะ เพื่อทำให้กล้ามเนื้อมันทำงานได้อย่างสมดุลค่ะ อันนี้คือเป็นปัจจัยหลักเลยที่ทำให้คนไข้จะได้ไม่มีอาการปวดหลังจากการที่เราต้อง work from home นานๆนะคะ